อ้าว กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะจ๊ะ วันนี้ขอรีวิวด่วนๆกันหน่อย เพราะว่าส่งแก๊ป สามรอบแล้วนะคะ กับรอกสปินสำหรับสายลงทะเลนะคะอุ๊ยลูกค้าชอบกันมากเลย เขาหาตัว BG Magsealed เบอร์ สี่พัน กันไม่ได้นะคะ จริงๆอ่ะทางร้านก็หมดแล้วนะ แต่ไปปล้นของอีกสาขาหนึ่งมานะคะ นี่ BG Magsealed เบอร์ สี่พัน นะคะ คือส่วนใหญ่อะบางคนเขาเอาไปออกอันดามันช่วงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะใส่กับคันเวท สองสี่ นะคะ หรือ สามห้า ถ้ามี มันจุสายได้เยอะค่ะ แล้วน้ำหนักรอกมันไม่ได้หนักมาก แล้วข้อสำคัญคือตัวเอกสิทธิ์ของ Daiwa BG Magsealed เนี่ยเขาทำมาเนี่ย คือมีซีลกันน้ำเค็มเข้ารอกทุกจุดนะคะ เคลมมาแล้วทุกจุดนะคะ เพราะฉะนั้นงานทะเลหายห่วง เวลาเราไปออกหมายนอกหมายในนะคะ จะได้เล่นกันให้โหดๆนะคะ หนูชอบเรื่องดีไซน์เขานะ ดีไซน์ตัวใหม่เนี่ยสวยมากนะคะ ตัวนี้เราก็ได้ราคาโปรมานะคะ จาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เบอร์ สี่พัน จะอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะตัดคู่กับสาย พี อี ของ Shimano หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ เป็นสายถัก แปด สีสลับ แน่ม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รับได้ สิบสามจุดหก กิโลนะ ก็วันนี้ออกกันไปสามรอบแล้วนะคะ สเปครอกนะคะ จริงๆก็มีลงอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวอ่อนอ่านให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันเนาะกับ BG Magsealed นะคะสำหรับบางคนที่ถามว่าเอ้ยตัวมันใหญ่ไหมไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่อัดใหญ่ได้ระดับ สามสิบ สี่สิบ กิโล ลูกค้าหนูไปโจรช่อนทะเลมานะคะ ติดใจถึงขั้นต้องเรียกเพื่อนมาซื้อเพิ่มอีกสองตัวเลยนะคะ นี่ เบรกเขาหนักนะคะ เบรกหนักถึงแปดกิโลนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าตกปลาได้แปดกิโลนะจ๊ะ ปลาก็คูณสามคูณสี่ได้เลย นะ รอบ ห้าจุดเจ็ด นะคะ น้ำหนักรอบเพียง สี่ร้อยสามสิบห้า กรัมนะคะ เบรก แปด กิโลนะคะ ลูกปืน หกบวกหนึ่ง ตลับนะคะ ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็ม หกบวกหนึ่ง ตลับ คือเจ้า Daiwa Magsealed เนี่ยต้องบอกนิดนึงสำหรับสายบูนะคะสำหรับสายบู คือถ้าถามหนูว่า เขาเทียบกับอะไรนะคะ บางคนเอาไปเทียบกับเอ่อสไตล์พวกแบบ Shimano นะคะ Stradic แต่ว่าน้ำหนักมันจะมากกว่า Stradic แน่นอน แต่เรื่องเบรกเนี่ยเขา โหดกว่า Stradic เยอะ นะ เบรกกับ เขาเรียกอะไรเบรกกับเฟืองเนี่ยโหดกว่า Stradic นะคะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า Stradic เนี่ยเขาทำมาเป็นสายแบบ jig เล็กนะคะ jig เล็กไม่ได้ jig ใหญ่นะ แต่อันเนี้ยเขาเน้นเป็นสาย jig ใหญ่ สวายปลาบึกก็เล่นได้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวรีบส่งแก๊ปกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็น ชุดที่สามของวันนี้ก็เลยเออ รีบถ่ายหน่อย เพราะว่ามันเหลือไม่เยอะแล้วนะ เหลือแค่สองตัวเองเบอร์สี่พันนะคะ โอเค ไปดีกว่านะจ๊ะ ลูกค้าที่สั่งแก๊ปรอรับของได้เลยนะคะ สวยๆ ใส่กับคันเวท สองสี่สองห้าก็ได้นะคะ ถ้ามีสามห้าก็ได้ ถ้าถามหนูหนูว่ามันก็จะหนักกว่าสไตล์สตาร์ดิกแน่นอนอยู่แล้วแหละนิดนึงนะคะ ประมาณร้อยกรัม แต่ว่า ถ้าถามเรื่องเบรกกับเรื่องเฟือง กินขาดค่ะ กินขาดในที่นี้คือ บี จี Magsealed กินขาดนะคะ อัดโหดกว่ากันสามเท่านะคะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องโมใช้อย่างเดียวนี่ดีไซน์ดี น้ำหนักเบา ราคาก็น่ารักนะคะ ราคาน่ารักมากนะ ไม่ต้องไปซื้อห้าหกพันนะคะ ไม่ต้องไปซื้อห้าพันนะคะ ซื้อสามพันเก้าเก้าสิบบาท จัดโปรกันที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ